สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ จากร้าน GG Glasses ค่ะ ก็คลิปนี้จริงๆแล้วคอนเทนต์เนี้ยเคยทำลงในเพจไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าคนให้ความสนใจมาคอมเมนต์แท็กเพื่อนกันเยอะมาก แล้วก็มีหลายคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีอาการเหล่านี้ ก็เลยจะมาลองทำเป็นคลิปแบบมีภาพเคลื่อนไหวกันดูนะคะ ตาบอดสีนะคะ คือภาวะบกพร่องของเซลล์รับสีในดวงตาค่ะ ซึ่งทำให้ไม่สามารถแยกสีบางสีออกได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการตาบอดทุกสีจะมองเห็นเป็นภาพสีเทาดำซึ่งเนี่ยพบน้อยมาก หลักๆที่เจอนะคะ จะมีตาบอดสีอยู่ประมาณสองแบบก็คือแบบแรกแยกสีแดงกับสีเขียวไม่ได้ อย่างที่สองนะคะ คือแยกสีฟ้ากับสีเหลืองไม่ได้ อันนี้จะเจอรองลงมา ก็จะมีเกิดได้อยู่สองแบบ แบบแรกก็คือตั้งแต่โดยกำเนิดเลยมาจากกรรมพันธุ์ค่ะ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่ยีนเด็ดยีนด้อยนู่นนี่นั่นทำให้บางทีเราเกิดมาหรือลูกหลานที่เกิดมาเนี่ยก็จะมีภาวะตาบอดสีโดยพันธุกรรม กับแบบที่สองคือการดูแลตัวเองค่ะ เกิดจากการแบบที่เป็นโรคต่างๆ เช่นโรคเบาหวาน โรคจอประสาทตาเสื่อมโรคต้อหินต้อกระจกหรือว่าการบาดเจ็บทางดวงตานะคะเกริ่นมานานมาก โอเค เดี๋ยวมีจะวันนี้นะคะ มีจะแผ่นทดสอบของ ishihara ก็คือการทดสอบตาบอดสีที่เป็นที่นิยม บางส่วนมาลองให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เทสกัน แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองแบบอ่านยากมากเลย หรือว่ามองเห็นผิดปกติไป อยากให้ไปพบจักษุแพทย์เพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันเลย มากันที่ภาพแรกนะคะ อันนี้เห็นเลขไหนกันบ้าง ก็สำหรับคนตาปกตินะคะ จะเห็นเป็นเลข สิบสอง ค่ะ ส่วนคนที่มีภาวะตาบอดสีหรือว่าบกพร่องทางสีนะคะ ก็ จะเห็นเป็นเลข สิบสอง เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือแบบการทดสอบแรกนะคะ ตาปกติแล้วก็ตาบอดสีจะเห็นเป็นเลขเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบแบบจริงจังกันแล้ว ภาพนี้นะคะ คนที่ตาปกติจะเห็นเลข ยี่สิบเก้า ค่ะ ส่วนใครที่มีภาวะตาบอดสีแดงหรือว่าสีเขียวนะคะ จะเห็นเป็นเลข เจ็ดสิบ ค่ะ ส่วนคนที่มีภาวะตาบอดทุกสีจะไม่เห็นเลขอะไรเลย ชาร์ตนี้นะคะ ตาปกติจะเห็นเลข สาม ตาบอดสีแดง สีเขียว เห็นเลข ห้า ตาบอดทุกสีจะอ่านไม่ได้ค่ะ ตาปกติเห็น เจ็ดสิบสี่ ตาบอดสีแดง สีเขียว เห็นเลข ยี่สิบเอ็ด ตาบอดทุกสีอ่านไม่ได้ ตาปกตินะคะ จะเห็นเลข สี่สิบห้า ค่ะ ตาบอดสีจะอ่านไม่ได้เช่นเดิมค่ะ ตาปกติ อ่านไม่เห็นเป็นเลข ตาบอดสีแดง สีเขียว เห็นเลข สี่สิบห้า ตาบอดทุกสีจะไม่เห็นเป็นเลขค่ะ ตาปกติเห็นเป็นเลข สี่สิบสอง ค่ะ มิก็ลองเอาแบบทดสอบของ ishihara เบื้องต้นคร่าวๆนะคะ มาลองให้ทุกคนลอง test ตัวเองดู ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยอ่านยากจังเลย หรือว่าใช้เวลานานในการตัดสินใจอันเนี้ย แล้วอยากทดสอบแบบจริงๆจังๆ ก็สามารถไปปรึกษาจักษุแพทย์ได้นะคะ อาชีพพวกตำรวจ นักบิน นักดับเพลิง แพทย์ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าอาชีพที่เขาไม่ได้กำหนดก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้ทั่วๆไปเลย เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีวิธีการรักษาตาบอดสี ที่แบบที่รักษาได้จริงๆจังๆทำให้หายขาดได้ อันนี้ยังไม่มี แต่ว่าวิธีการแก้ก็คือเหมือนกับบางทีไปปรึกษาจักษุแพทย์แล้วเขาก็จะแนะนำให้ใส่เป็นแว่นตาสีหรือว่าคอนแทคเลนส์ใครที่รู้สึกว่าเมื่อก่อนอ่ะเคย test แล้วเห็นชัด แต่ตอนนี้ test แล้วเริ่มแบบมัวมัวเริ่มไม่ชัดเจนก็อยากให้ไปปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มิมี่และทีมงาน GG Glasses ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ